สวัสดีหมู่เพื่อนรับส่งทุกคนเนาะ วันวันนี้ข้าพเจ้าสิมาไล่สูตรต่อวันที่แปดเดือนหกเนาะปีสองพันยี่สิบสองเนาะ อืมงวดก่อนออก งวดก่อนออกอัน ห้าห้า ห้า ห้า แปดหนึ่งหกศูนย์เนาะ อ่า แล้วผลข้าพเจ้าได้จับไปเจ็ด เจ็ดศูนย์เนาะอ๋อเจ็ดศูนย์เสียอะไรเนาะ อ่ามานี่ งวดก่อนออกอัน อัน หนึ่ง งวดก่อนออกหนึ่งศูนย์สองเนาะ งวดก่อนออกหนึ่งศูนย์สองเลยเนาะ นี่แหละงวดก่อนออกหนึ่งศูนย์สองเนาะ เป็นผลข้าพเจ้าเอาแปดเนาะแปดแปด แปดศูนย์เนาะ แล้ว ข้าพเจ้าลบ ลบลบแต่หนึ่งแต้มเนาะ มันลบลบหนึ่งแต้มก็ได้เจ็ดศูนย์นะแต่ว่าเขาเอาลบสองแต้มเลยนะ ลบสองแต้มก็ได้ หกศูนย์นะก็ตรงเลยนะอืม แล้วก็ส่งตัวนี้เขาเขาบ่บ่พันเลยนะและต้องอันต้องไล่ให้ได้ส่งตัวเลขเนาะ มาเทื่อ ลุกสัตว์แต้มก็ได้นะอืมเทื่อลุกสัตว์แต้มก็แม่นห้าศูนย์เนาะ เทื่อลุกสัตว์แต้มก็แม่นห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เนาะ แต่บ่ บ่พันเลยนะถ้าเฮาวิน สามตัวเลขนี้นะบ่พันจะจับตัวนะ ก็เอาเอาเลขหกเนาะเลขหกก็ตรงเลยนะ หก ก็ไม่หกศูนย์เนาะ ก่อน ก็หกศูนย์แล้วก็ออกหนึ่งหกศูนย์ สี่ สามเนาะสาม สี่นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะ แม่นเลยเนาะ เขาเปลี่ยนสี่เอาหนึ่งออกหนึ่งหกศูนย์ งวดก่อนครับเฮ็ดสูตรตัวนี้แล้วก็ งวดต่อไปนี่เอาหนึ่งหกศูนย์นี่มาเนาะ หนึ่งหกศูนย์ตัวนี้ อ่า บัดนี้เราเอาเอาหกเนาะ หก ข้อหก ก็ลบแต้ม เมื่อก่อนเขาลบสองแต้ม อ่ามันนี่คือว่าเราว่าเมื่อกี้เนาะ หนึ่งก็แม่นเอา ห้า เอาสามตัวเลขเลยเนาะ ห้า เอาห้าก่อนนะ ห้าก็ได้หกเนาะ ห้าก็ได้หนึ่ง หก ก็สี่ สี่ สี่ก็ได้ศูนย์เนาะ ก็เอาสามสามก็ได้เก้าเนาะ ฮะ เก้า ได้แต่สามตัวเลขตัวนี้เนาะ ได้สามตัวเลขตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ บัดนี้บัดนี้ บัดนี้ลบ แต้มสองแต้ม หมดแต้ม ตัวนี้ลบหนึ่งแต้ม งวดงวดที่แล้วก็หก หกศูนย์สามเนาะ หกศูนย์สามนี่ก็เก้า สอง แปด นี้ ก็ออกอัน หนึ่งเนาะ ลบ เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหก สองหกสิบสอง ห้า เอาห้า ห้า ลบหนึ่งแต้ม ลบหนึ่งแต้มลบหนึ่งแต้ม ลบหนึ่งแต้มเขาก็ลบหก เจ็ดหก ห้า สองแต้มสองแต้มก็คือกันเนาะ เอาอัน สี่เนาะสี่เสมอ สี่ ห้าห้า ห้าหมดเนาะ ได้ห้าก็ได้ห้า ถ้าเขาเอาสี่ก็ได้ห้า อืม ลัดห้าเนาะห้าห้าห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหกแล้วก็ ห้าศูนย์หก ห้าสามก็ไม่สี่ ห้าสามห้า สี่ สี่ ห้า สี่ แล้วก็ อีกอีกตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่ง เอาปิ้น ปิ้นหนึ่งหก หนึ่งหกห้าหก เก้าหกนี่ สี่หก ศูนย์หก ก่อน หกหกเนาะ อืม งวดงวดแล้วมันก็เอา มันก็เลิกเอาหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ตัวนี้เอาเลขปิ้นตัวนี้เนาะ สี่ศูนย์ก็เอาศูนย์ศูนย์ ออกหกศูนย์เนาะ แล้วข้าพเจ้าคำนวณได้แต่ว่าข้าพเจ้าเอา สี่ศูนย์เนี่ยมาออก หกศูนย์เนี่ยมันเจ็บใจนะ ก็ วันนี้ลงจะไปเลยเนาะ งวดนี้เขาเอาเลขตัวนี้ ข้าพเจ้าเอาตัวนี้เลยซะ ตัดสินใจนะตัดสินใจเอาหกหกซะ อ่าแต่ว่าอย่าทิม ตัวนี้นะอย่าทิมตัวนี้ ถ้าว่าออกนัดส่งปงนี่ต้อง ต้องไม่ตัวหกหกตัวนี้เลยเนาะหกหกตัวนี้เนาะ อ่ะเราจะไปเลย จะไปหกหกตัวนี้ จะไปเลยหกหกตัวนี้เนาะ แล้วก็ถ้าว่ารัดห้าตัวนี้นะเขาเปลี่ยนแล้วก็ไม่รัดศูนย์นะ ถ้าเขามาติดก็ไม่ละห้าถ้าเขาติดก็ไม่ละศูนย์เนี่ยนะ รัดศูนย์รัดห้ารัดสี่ตัวนี้นะ เราจะไปนะเราจะไปนะมัดตัวใดก็จะไปซื้อเลยเนาะตัวนี้นี่งอนก้อนเนอตัวนี้นะตัวนี้นี่งอนก้อนวันที่หกเนาะ ที่หกตัวนี้ หก มันออกตัวนี้ ตัวนี้งอนก้อนแล้ว งอนวันที่แปดตัวนี้เนาะ งอนวันที่แปดก็มีตัวนี้ งอนวันที่แปดก็มีตัวนี้เนาะ ก็สุดท้ายนี้ขอฝาก เพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเนาะให้เป็นกำลังใจให้ช่องของ ข้าพเจ้าเนาะ ข้าพเจ้ามีกำลังใจคำนวณสูตรต่อไปเนาะ แล้วก็ขอให้ สูตรเข้า ทุกงวดแล้วก็ หาเพื่อนทัศน์ทุกคน ซื้อหวยให้ทุก ทุกงวดเนาะ ขอบใจให้ก็โชคดีทุกท่าน